ไมค์เพิ่งได้วีซ่าอเมริกามา สิบ ปีครับ ครั้งแรกไม่ยากอย่างที่คิด และภาษาอังกฤษไม่ใช่ปัญหา แค่รู้สิ่งนี้วีซ่าผ่านแน่นอน น่ารักไหม สวัสดีครับ มาเจอกันไมค์ในเอามั้ยลองไมค์นะครับผมก็เมื่อ week ที่แล้วครับไมค์ไปสัมภาษณ์วีซ่าอเมริกามาครับ อันนี้คือวีซ่ามาถึงบ้านแล้วนะ ตอนแรกเนี่ยกลัวมากการอ่านรีวิวมาครับว่าเอ๊ะบางคนนะไปทำวีซ่าอเมริกาไม่ผ่านครับตายแล้วจะผ่านวีซ่าอเมริกาไหมวะอะไรอย่างนี้ครับแต่พอไม่ทำเข้าจริงๆใช่ไหมครับจริงๆมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับผมถ้าเราไปเที่ยวจริงๆไม่ได้หาเรื่องหนีออกประเทศหรือว่าไปแล้วไม่กลับนะครับผมยังไงก็ผ่านครับซึ่งคลิปนี้ครับมันจะบอกหลักๆสามอย่างครับอย่างแรกคือขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นยันจบครับสองเอกสารครับต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างถ้าเตรียมครบและถูกต้องยังไงก็ผ่านแน่นอนครับและสามคำถามการสัมภาษณ์ครับผมที่เป็นภาษาอังกฤษต้องบอกเลยว่าภาษาอังกฤษไม่เก่งแบบไหม grammar ไม่ต้องเป๊ะแค่ฟัง keyword ออกแล้วตอบเป็น vocab คำเดียวสองคำครับเขาก็เข้าใจเราแล้วอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวเริ่มกันนะอ้ออ้อลืมบอกไปส่วนใครครับที่ไม่อยากพลาดนะครับผมคอนเทนต์การดูแลตัวเองของผู้ชายนะครับหรือว่าการท่องเที่ยวนะครับครั้งต่อไปเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็สั่งนี้นะครับผมแล้วเราจะมาดูดีไปเที่ยวพร้อมๆกันนะครับถ้ากดติดตามแล้วนะครับเรามาเริ่มในส่วนแรกกันดีกว่าครับผมคือส่วนของขั้นตอนครับขั้นตอนเนี่ยครับคือแรกสุดเลยคือเราต้องรีบจองคิวก่อนก็คือเป็นการไปกรอกข้อมูลครับในเว็บสถานทูตอเมริกาเดี๋ยวไหมเนี่ยทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับไปกรอกรายละเอียดได้เลยนะหรือใครที่อยากจะให้ขั้นตอนมันง่ายขึ้นครับคือการผ่านเอเจนซี่ในการทำวีซ่าอเมริกาครับเหมือนไหมเขาแบบไปกรอกข้อมูลให้เรานะครับผมบวกกับจองคิวให้ด้วยนะครับก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายจากเดิมเนี่ยครับประมาณ สองถึงสาม พันแต่ก็คิดว่าเป็นการซื้อเวลาละกันนะครับก็ถือว่าเออคุ้มค่านะครับแล้วเมื่อกรอกเสร็จใช่ไหมครับเขาก็จะแจ้งเลยครับว่าเราเดี๋ยวได้คิววันไหนที่สำคัญคือเขาจะเอาบัตรประชาชนตัวจริงเราห้ามลืมเด็ดขาดนะครับบวกกับโทรศัพท์มีแค่เครื่องเดียวเท่านั้นเขาจะให้เราปิดเครื่องแล้วก็ฝากไว้ห้ามเอา power bank ไปไม่ให้เอาเข้าเลยนะครับเมื่อมาพูดถึงเอกสารมันจะบอกว่าเอกสารเราต้องเตรียมอะไรบ้างอย่างแรกปริ้นใบจองคิวที่เรามีการลงทะเบียนไปในเว็บไซต์ สอง พาสปอร์ตตัวจริงนะครับที่มีอายุเนี่ยประมาณ ห้า ปีขึ้นไปอ่ะ safe safe นะครับผมนะหรือว่าห้ามต่ำกว่าหนึ่งปีเด็ดขาดนะให้ถ่ายสำเนาวันนี้ไว้สักสองใบและการเผื่อไว้หรือใครที่แบบว่าเออมีวีซ่าประเทศอื่นนะครับเช่นไม้นะครับมีของดูไบมีของฝรั่งเศสเบลเยียมเนี่ยก็จะถ่ายเอกสารแนบไปด้วยนะครับสามครับคือรูปถ่ายสองนิ้วก็คือห้าคูณห้าครับข้างหลังเป็นพื้นสีขาวครับรูปถ่ายถ่ายไม่เกินสามเดือนและอันที่สี่ครับคือสำเนาบัตรประชาชนกับสำเนาทะเบียนบ้านที่เราอยู่ปัจจุบันนะครับออกไปด้วยนะครับต่อมาครับในส่วนของหลักฐานการทำงานครับผมมันจะพูดเป็นสามส่วนคือลูกจ้างเจ้าของธุรกิจแล้วก็นักเรียนเนาะในส่วนของลูกจ้างครับผมใครที่ทำงานพนักงานบริษัทครับก็คือต้องไปขอหนังสือรับรองเงินเดือนที่เป็นภาษาอังกฤษจากบริษัทนะครับซึ่งในเอกสารนั้นเนี่ยต้องมีอะไรบ้างหนึ่งต้องระบุวันเริ่มงานครับผมว่าเราเริ่มงานที่บริษัทนี้เดือนไหนปีอะไร สอง ทำหน้าที่อะไรในบริษัท สาม เงินเดือนเท่าไหร่ สี่ เราระบุวันลาครับผมว่าเราลาจากวันไหนถึงวันไหนครับซึ่งวันเนี่ยต้องตรงกับวันที่เราไปต่างประเทศนะครับและ ห้า เราจะกลับมาทำงานวันไหนครับผมทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยพร้อมตราประทับของบริษัทนะครับแต่ถ้าเกิดใครเป็นเจ้าของธุรกิจใช่ไหมครับต้องมีหลักฐานประกอบธุรกิจการค้านะครับเช่นใบทะเบียนการค้าหรือว่าใบทะเบียนพาณิชย์ครับที่ต้องมีชื่อตัวเองเป็นชื่อกรรมการด้วยนะครับอันที่สามครับเป็นนักเรียนอันนี้คือง่ายมากรับรองการศึกษาจากสถาบัน อันที่สามครับ statement ซึ่งการขอ statement ของวีซ่าอเมริกาครับจะแตกต่างกับเชงเก้นก็คือต้องขอ หก เดือนย้อนหลังก็คือไปที่ธนาคารเลยครับไปบอกว่ามาขอ statement ครับยื่นวีซ่าก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมเขาก็จะปริ้นมาให้ครับผมบวกกับจดหมายรับรองจากธนาคารนะครับอ้อที่สำคัญอย่าลืมเอาสมุดบัญชีไปด้วยเพราะว่าไม่ดูออกไปเขาไม่ทำให้เด็ดขาดถ้าใครทำหายต้องไปทำสมุดบัญชีใหม่ที่เราสมัครที่แรกและ statement ครับที่เอาไปเนี่ยหลักๆเลยอย่างแรกครับต้องเป็น statement ที่เงินเดือนเข้าเช่นสมมติไมค์เนี่ยเงินเดือนเข้าทุกเดือนที่ธนาคารของกสิกรเราต้องเอาบัญชีเนี่ยครับผมจะมีธนาคารหนึ่งครับผมสำหรับเงินเก็บปริ้นไปอีกหนึ่งชุดก็คือไมค์เนี่ยครับปริ้นไปเลยสองชุดชุดที่เงินเดือนเข้ากับชุดที่เป็นเงินเก็บของไมค์ครับผมยื่นไปเลยพร้อมกันนะและใครครับที่แบบเขาเนี่ยออกเงินให้เราแม่ออกเงินให้ลูกเราต้องเอาพาสปอร์ตของแม่บวกกับ statement ของแม่เนี่ยแนบไปด้วยครับพร้อมกับใบยืนยันครับจดหมายว่าเขายืนยันจ่ายเงินให้กับเราในการออกทริปในครั้งนี้นะครับผมต่อมาครับคือหลักฐานการจองโรงแรมนะครับผมโรงแรมที่เราจองตรงกับวันที่เราไปนะครับผมว่าที่ไหนอยู่เมืองอะไรนะครับมาประมาณนี้ส่วนตั๋วเครื่องบินครับอย่าเพิ่งจองเด็ดขาดจนกว่าจะได้วีซ่ามาไม่งั้นเราอาจจะเสียเงินฟรีนะครับนี่คือเอกสารทุกอย่างที่ต้องเตรียมให้ครบครับผมอ่ะเดี๋ยวมาขึ้นอีกรอบนึงนะครับ หลังจากที่เราเข้าไปแล้วใช่ไหมครับก็มีการตรวจค้นร่างกายไปแล้วอันแรกครับจะเป็นเหมือนคนไทยก่อนคนไทยถามเหมือนเป็นการตรวจเอกสารเบื้องต้นเหมือนเป็นการซ้อมอะซ้อมสัมภาษณ์ก็ถามเราว่าเราไปวันไหนไปกับใครทำงานอะไรไปเมืองอะไรกับวันไหนไปทำไมทุกอย่างต้องเป็นความจริงนะครับไม่ใช่ความจริงเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสวีซ่าไม่ผ่านได้นะครับแล้วเขาก็จะให้เราครับผมเดินไปข้างๆไปปั๊มนิ้วมือ เมื่อเสร็จแล้วปุ๊บใช่ไหมครับผมเขาจะให้เรามาต่ออีกคิวหนึ่งก็เป็นคิวเหมือนสัมภาษณ์กับสถานทูตเป็นภาษาอังกฤษนะครับหลักๆครับใครที่แบบไม่เก่งภาษาอังกฤษแบบไมค์ครับให้เราอะจำเป็น keyword เช่นสมมติว่าได้ยินคำว่า who are who are you going มีคำว่า who อะมันแปลว่าใครเราไปกับใครบ้างก็ตอบไปเลยครับ my friends father mother ตอบแค่ vocab คำเดียวอะเขาก็เข้าใจได้ยินคำว่า how long เช่น how long you been how long you stay ครับผมก็เป็น how long อะแปลว่าอยู่นานแค่ไหนเขาตอบไปเลยครับ five day six day นะครับเนี่ยคือภาษาอังกฤษไมค์ก็ไม่เก่งอะก็ตอบไปประมาณนี้ครับหรือมีคำว่าแบบ what are you going to do อ่ะคุณไปทำอะไร travel เที่ยว Occupation คำนี้ก็คือถามว่าทำอาชีพอะไรนะครับผมตอบไปตรงๆเลยนะครับก็หลักๆมีแค่นี้ถ้าเกิดสมมุติว่าประโยคไหนที่แบบไม่ได้เลยฮะฮะเกินสามครั้งเนี่ยไม่คิดว่าเขาครับจะกดปุ่มแล้วก็เรียกให้คนไทยอ่ะมาคุยกับเราใครไม่ได้ภาษาอังกฤษไม่ต้องกังวลครับมีคนไทยคอย support เขาก็ถามไปประมาณแบบไม่เกินสิบคำถามแล้วครับสุดท้ายเขาก็จะตอบว่าโอเควีซ่า approve แปลว่าเฮ้ยวีซ่าผ่าน อันนี้ก็ผ่านจริงครับก็จะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันในการส่งเอกสารไปไม่ได้ยากอย่างที่คิดแค่เรามั่นใจว่าเราเนี่ยไปเที่ยวจริงถ้าเราไม่หนีออกนอกประเทศสุดท้ายวีซ่ายังไงก็ผ่านกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับไม่เป็นประโยชน์ไม่มากก็คงไม่น้อยเกินไปอย่านอนดึกเดี๋ยวจะแบบ รนไปเรื่อยนะครับผมแนะนำให้นอนเยอะๆครับแล้วก็ไปตามเวลานัดเนาะส่วนวันนี้นะครับแม่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดไมค์มีการไปเที่ยวครั้งต่อไปนะครับผมอยากจะให้ไมค์เนี่ยทำคลิปพาไปท่องเที่ยวหรือเปล่านะครับก็คอมเมนต์ถามไปได้เลยนะครับหรือว่ามีอะไรเนี่ยอยากจะปรึกษาเพิ่มเติมในเก้าหมวดกินดื่มดูเล่นเที่ยวทาล้างสมนอนก็คอมเมนต์ถามไมค์ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วเราจะมาดูดีไปเที่ยวพร้อมๆกันไว้มาเจอกันใหม่ในเอามั้ยลองไมค์ นะครับบ๊ายบาย